อ่ะพี่น้องมาครับ ก็ดึกดึกเดินเดินหิวกันนะครับ ผมก็มาย่างปลาหมึกย่างมาม่ากันนะ บ๊ายบาย
ครับ
หิวไหม
หิว
หิว <laughs> นะครับผมก็รอบกองไฟกันอีกแล้วนะครับ คืนนี้ก็ บรรยากาศ คือสถานการณ์ไม่ตึงเครียดเท่าไหร่เหมือนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ตึงเครียดมากเสียงปืนบ้างเสียงประทัดบ้างนะครับ ก็คืนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ผมคืนนี้นี่ได้ยินแหละเสียงดังแต่ว่าปลายๆนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เราก็ มีเวลาได้นั่งหาอะไรกินกันนะครับ ผมมาม่า มาม่านี่ก็ หม้อใหญ่เดี๋ยวกินกันนะครับ ผม
ได้แล้ว
นี่ปลาหมึกนะครับ ผมปลาหมึกก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับ ผมที่สนับสนุนนะครับของจำพวกนี้ให้ผมมาดำรงชีพ ได้อยู่กันในป่านะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็การใช้ชีวิตในป่าถ้าไม่มีของพวกนี้นี่คือ ลำบากเหมือนกันนะครับ ก็มีของพวกนี้นี่คือเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับ ผม แบบสะดวกสบายนะครับ ผมอยากจะกินก็เอามาย่างเอามาทำกินได้ง่ายนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่บากำลังเสียบอยู่เลยบายบา
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ครับ
นี่ทั้งขนมทั้งปลาหมึกนี่ทั้งปลา มีปลาแห้งด้วยนะครับ ผมปลาแห้ง นี่ก็พวกเราก็เอามากินกันในป่านะครับ ผมเอามากินกันในป่า นะครับ นี่ก็วิถีชีวิตของฐานพรานนะครับ พี่น้องวิถีชีวิตของฐานพรานก็เราอยู่กันแบบนี้นะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเวลา4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะครับ ผมก็มานั่งเข้าเวรกันนะครับ นั่งเข้าเวรแล้วก็ มาหาอะไรกินกันด้วยนะครับ ผมก็บรรยากาศ ไอสถานการณ์ไม่ค่อยถึงไม่ค่อยถึงเครียดเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมเราก็มาเริ่มหิวแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มหิว บางทีนี่คือไอการกินข้าวของพวกเราก็มันไม่เป็นเวลานะครับ พี่น้องไม่เป็นเวลาบางทีติดภารกิจบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม มาถ่ายให้พี่น้องดูดึกๆนะครับ ผมบางทีพี่น้องเปิดดูตอนดึกนี่โอ้สงสารมากเลย <laughs> ก็ อยู่ในป่านี่นะครับ พี่น้องไม่ว่าจะกินอะไรมันก็อร่อยหมดนะครับ พี่น้องอร่อยหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าคนที่ว่าเคยไปแคมปิ้งหรือว่าคนที่ชอบไปแคมปิ้งนี่คือเขาจะรู้กันนะครับ ไม่ว่ากินอะไรในป่านี่คือจะอร่อยนะครับ ผมยิ่งชมบรรยากาศกาแฟตอนเช้าๆอะไรในทำนองนี้นะครับ โอ้ยิ่งอร่อยมากเลยนะครับ ผมโอเคเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็มากินมาม่าต้มมาม่ากันนะครับ ผม นี่ นะครับ ข้าวมีอยู่นะครับ พี่น้องมีอยู่ข้าวนะครับ ก็ ทางหน่วยนะครับ ทางหน่วย ส่งมาให้นะครับ ผมก็มีข้าวมีตุปะนะครับ ผม น้ำอัดลมนะครับก็ บรรยากาศร้อนๆตอนกลางวันก็ได้กินเย็นๆหน่อยก็ ผ่านเลยนะครับผม ขนมนะครับ นี่แกงนะครับผมนี่ของกินก็มีนะครับผมแต่ว่าคือมันอยากกินข้าวอยากกินมาม่าครับพี่น้องอยากกินมาม่าลวก นะครับผม ก็โอเคไม่ถึงกับอดเท่าไหร่นะครับผมแต่มีของพวกนี้นี่แบบว่าโอ้สุดยอด นะครับกลางค่ำกลางคืนนี่โอ้แจ่มเลยนี่ของอาหารหลักเลยนะครับผม นี่ก็ต้มน้ำร้อนกันนะครับผมต้มน้ำร้อนนะครับก็คลายหนาวด้วยนะครับคลายหนาว ก่อไฟคลายหนาวด้วยมัน กลางคืนนี่กลางวันมันร้อนนะครับแล้วก็กลางคืนมันจะออกหนาวๆหน่อยวันนี้ฝนประปรายลงมานิดนึงยิ่งแล้วใหญ่เลยกลางคืนยิ่งอากาศหนาวหน่อยนะครับแต่กลางวันนี่ร้อนจัดเลย นะมากินข้าววะ
กินข้าวยัง
เอาเลยเอาเลยจัดเลยเอากินข้าวมาม่าใช่ไหม
ครับ
โอ้แจ่มเลย นี่นะครับผมก็ วิถีชีวิตทหารนะครับผมวิถีชีวิตทหารพรานก็ อยู่กันแบบนี้นะครับนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินด้วยกันครับผมกินน้ำกันเด้อ นี่นะครับผมก็พี่น้องคนไหนที่ว่าว่างจากงานเสร็จจากงานนะครับผมมีโอกาสก็ไปผ่อนคลายไปปิกนิกกันบ้างนะครับ มันสบายใจนะครับผมแต่ว่า ต้องเลือกพื้นที่หน่อยนะครับถ้าลงในพื้นที่3จังหวัดนี้คือจะอันตรายสักหน่อยนะครับผมแนะนำนะครับแนะนำฝั่งนครฝั่งนู้นก็ที่เที่ยวเยอะนะครับนครพัทลุงสงขลาภาคใต้ตอนบน ที่เที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่
เดี๋ยวกินข้าว
ลวกมาม่ากันนะครับผมก็โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับ
จะทำอะไรแล้ว
อ๋อจะ ตัดอันนี้ตัดกิ่งไว้ตัดกิ่งไว้เอาทำเกียบกินกับมาม่า
กินกับมาม่า
เพราะว่า กินมาม่านี่คือต้องกินกับเกียบนี่มันถึงจะอร่อย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราแสวงเครื่องเอานะก็ตามธรรมชาตินะครับตามธรรมชาติเราก็ตัดเอามาทำเกียบ นะครับผม
เกียบ
ไปแทนเขา
เหมือนพี่ไม่ไปผมไปให้แล้วก็ผู้กองคิดยังไงก็
ตัดเอามาทำเกียบเลย
เวลากลับก็ได้ 2 รอบ 2 เดือน
แต่ต้องระวังหน่อยนะครับไอ้หนามหวายนี่หนามมันเยอะมันตำเอา
เขาจำหน่ายว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ
ใช่
มันอยู่ที่ผู้กองเหมือนกัน
อยู่ที่ผู้กอง ว่า ไปเบื้องต้น
ไปพี่น้องเดี๋ยวไป
โอ้ได้อันนั้น
นะครับไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินมาม่ากันนะครับผมได้เกียบมาแล้วนะครับผม เดี๋ยว ตัดเกียบ เอามากินกับมาม่านะครับผมนี่เป็นคนชอบกินกับเกียบนะครับมาม่านี่หรือไม่ก็ช้อนส้อมนะครับช้อนส้อม ใช้ส้อมนั่นนะแล้วก็
อร่อยด้วย
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวแล้วก็เอาเข้าปากเลยนะครับจะอร่อยมากนะครับผมยิ่งกินกันหลายคนนี่นะครับพี่น้องยิ่งกินกันหลายคนนี่คือยิ่งอร่อยมากเลย
อร่อยนะหวานหวาน
นะครับ ไปได้แล้วได้เกียบแล้ว
นี่ QR code สแกนได้ไหม สแกนได้ไหม
เจ็บได้
ได้เกียบแล้ว
เก็บแล้ว
ก็เดี๋ยวไปกินมาม่ากัน
จะสั่งเหรอ
อืมอร่อยเหมือนกันเอาไว้กินกับข้าว
โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวมากินมาม่ากัน
นะครับประมาณ20 บาทได้ไหม 20 บาทนะ
มาม่าก็เติมน้ำแล้วนะครับพี่น้องเติมน้ำแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
นี่ฝั่งนี้ก็
10 บาท
ยังกินเลย
20 บาท
ข้าวบ้างมาม่าบ้างนะครับผมก็มากินด้วยกันนะครับพี่น้อง มานะครับพี่น้องก็ มากินด้วยกันนะครับผมก็หิวนะครับผมหิว ดึกๆนี่เริ่มหิวแล้วนะครับผมก็กินกันหลายๆคนนี่คืออร่อยมากเลยนะครับผมก็พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราทำไมเรานั่งกินกันเป็นกลุ่มนะครับเรามี cover นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การตั้งฐานลาดตระเวนการกินข้าวอะไรต่างๆนะครับผมต้องจัด cover ต้องจัดระวังภัยนะครับผมต้องจัดระวังความปลอดภัยนะครับเวรยามแรงต่างด้วยนะครับผม
เที่ยว ถ่ายซื้อ
ก็
ถ่าย
เราก็มากินกันนะครับผมมีเวรยามอยู่รอบๆนะครับเราถึงนั่งกินกันแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็ปืนเราก็เอามาตั้งกันข้างกายนะครับผมเพื่อความไม่ประมาทนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับ
อยู่ใกล้ๆพี่ดีที่สุด ใช้มือเลยไม่มีช้อน
จัดไป
มืออร่อยกินมือ
แบบนี้เลย
กินกับมืออร่อย
มันก็ยำอะไรกินข้าวกันไปเลย
ดึกๆกินอะไรก็อร่อย
เหนื่อยใช่ไหม นอนอย่างเดียวเลยอ้วนนี่
หมดละ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย เกียบก็แสวงเครื่องเอานะครับผมก็ตัดกิ่งหวายเอานะครับผมตัดกิ่งหวายทำเกียบ
เห็นไหมไหม
เดี๋ยว
แล้วคิดหมาที่เกิดหน้าห้องไอ้ต๊อบตายหมดแล้ว
เมื่อไหร่
นี่ไง
ไอ้ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
นี่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวดำตัวหนึ่งแล้วก็อีกสองตัวว่าสักมันกี่ตัวสี่ตัวไม่ถึงวันนั้นสี่ตัว
สี่ตัว ตาย
ที่หน้าตายไปตัวหนึ่ง
ตายสอง ตายสอง
ตายสองเลย
ครับ แล้วก็เหลือ ตัวนี้กับตัวดำ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
มี
อร่อยมากนะครับผม
ไม่รถกินบอล
สนุกนะครับกินกันหลายคนสนุกมากพี่น้อง
ได้ยัง
ไม่ยิง
สนุกมากนะครับ
ได้
<coughs> แล้วก็เราก็ไม่ประมาทด้วยนะครับผมเราจัดเวรยามเรียบร้อย เดี๋ยวมีคนลามาอีกว่าเอ้ยพี่จา ทำไมนั่งกินกันเป็นกลุ่มไม่มีใครระวังป้องกันเลยมีครับผมมีนะครับก็สับเปลี่ยนกันไปคนที่ว่ากินข้าวไปแล้วก็ไประวังป้องกันให้เรานะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลุยก่อนนะครับ เดี๋ยวอักบากินหมด
เดี๋ยวปลาหมึกหมด
<laughs> อักบาว่าเดี๋ยวปลาหมึกหมด
เลย
<laughs> จัดเลยจัดเลย กินกันหลายๆคนนี่มันอร่อย
ได้กี่วันเนี่ย
ก็บอก
ปลาช่อนเนี่ย
ปลาช่อน เดี๋ยวบาว่าอร่อยจ้ะ
อร่อยนะ
ปลาช่อน นะ
บาไม่ปวดตัวหรอบา
นี่ โอ้สุดยอดพี่น้อง ต้องขออนุญาตนะครับผมที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับก็ ถึงเวลาที่ว่าเราพักผ่อนแล้วนะครับผมก็หมดงานหมดการแล้วนะครับผม
น่าจะหวานนี่นะ
ในช่วงกลางคืนนะครับก็รอบดึกยกเว้นว่าจะมีแบบเคสพิเศษ
อร่อย
ถ้าเคสพิเศษเราก็ต้องรีบแต่งตัวรีบออกนะครับผมแต่คืนนี้นี่คือดูแล้วนี่คือเป็นสถานการณ์ปกตินะครับผมแต่เราก็จะประมาทไม่ได้นะครับ ก็ในห่วงที่ว่าเรา ในห่วงที่ปกติเราก็ดีเล็กเราก็ผ่อนคลายกันนะครับผมก็เลยแต่งตัวขาสั้นกันแบบนี้
เอา
เฮ้ย
อะไรเราจ้ะ
เหมือนระเบิดเลย
เสียงระเบิดเหรอ
เสียงดังนะ
ดังจริง
โอ้ดังมาจากไหนขวางนู้น
ครับ
โอ้ไม่รู้ระเบิดหรือว่าเป็น
อย่างรถ
อะไรนะครับพี่น้องเสียงดังลั่นเลย
ไม่ใช่ ถ้ารถสิบล้อไม่ใช่รถสิบล้อมันเฉลย
โอ้ไม่ใช่รถสิบล้อเสียงมัน
ข้างในนี่
หรือว่าระเบิดแตกแต่หัวมันตายแล้วไอ้โจร
<laughs> เสียงเหมือนระเบิด หรือว่ามันนั่งประกอบระเบิดแล้วมันแตกไทย
เออ แตกใส่หัวมันตาย
<laughs> โอ้เสียงดังลั่นเลยพี่น้อง ดังมาจากฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูข่าวว่าระเบิดแตกใส่หัวโจรตาย
เดี๋ยว ปลาช่อน
แซ่บป่ะ
โจรมันนั่งประกอบระเบิดแตกใจ
ปลาช่อนอร่อยครับ
ถ้าระเบิดแตกใส่โจรตายนี่แบบว่าบันเทิงเลยพี่น้องเวรกรรมอ่ะ เวรกรรมตามสนองเพราะว่า เคสแบบนี้มันเคยมีนะครับเคสแบบนี้
บ่อย
เคยมีหลายเคสด้วยนะครับผมที่ว่านั่งประกอบระเบิดติดระเบิดแตกใส่นะครับผม ก็เวรกรรมนะครับพี่น้องเวรกรรม คือไม่ว่าศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีนะครับสอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นนี่คือไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนฆ่าคนนะครับผมนี่คือไม่ใช่อะไรคือในชปผมนี่น้องๆมุสลิมนี่ที่นับถือศาสนาอิสลามนี่มีนะครับผมแต่คือเขา ความคิดและก็ ความคิดและก็คำสอนของเขานี่เขาได้รับมาคือได้รับคำสอนที่ถูกต้องมานะครับ แต่คือคำสอนที่ว่าไม่ถูกต้องนี่คือ มันคือจิตใต้สำนึกความเป็นคนมันน่าจะมีอยู่บ้างนะครับพี่น้อง ไอคนที่ว่าโดนหลอกโดนอะไรอ่ะนะก็ไม่ว่ากันนะครับผมไม่ว่ากัน แต่คือตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลามจริงๆนี่คือก็สอนให้คนเป็นคนดีนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรกับของศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนา ฮินดูอะไรต่างๆก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไป
ของ ปลา ปลานู่น
เพ่งเล็งเรื่องศาสนานะครับผมทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
เราย่างไปแล้วเราตำ ให้ละเอียด
มันอยู่ที่ตัวคนนะครับผมอยู่ที่ตัวคนนะ
ตำน้ำพริกปลาย่าง อร่อย
ป่านี้คงระเบิดนอนไส้ไหลแล้วมั้งได้ยินเสียงดังตุ้มเมื่อกี้
ใส่หอมแดงใส่ ผักชีพวง
<laughs> นะครับเพราะว่าจะระเบิดเจ้า
ต้องลอง
กินข้าวเหนียว
หน้าที่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเวลานี้นี่คือเจ้าหน้าที่คงไม่มีใครออกไปเดินออกไปขี่รถเล่นแล้วแหละ โอเคกินกันต่อนะครับ
เกือบไปแล้ว
อะไรพี่ กลาง
ไม่ดู
กลางปลา
คล้ายๆว่า ตอนหายใจเข้าอะนะเม็ดข้าวมันรึกลงไปอะนะ
เข้าแบบ
มันจะแบบ
สำลักเลยพี่
โอ้สุดยอดไปน้อง
ติดที่นู่นไม่ได้ ติดที่
หมดอารมณ์กินเลยใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> หายใจเอาเส้นมาม่าเข้าในหลอดลมนี่โอ้หมดอารมณ์กินเลย
นั่นแหละมันรุบเข้าไปเลยนะคล้ายๆเราไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย
เข้าบลุกเลยพี่นะ
สุดยอดไปน้องเอ้ย
โอเค เกือบไปแล้ว
อร่อยไหมบาปลา
อร่อยอ่ะ
อร่อยจ้ะ
โอ้นี่ปลาพีทงมา
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณแนวหลัง ที่ส่งอาหารให้กิน
ปลา <coughs> รู้สึกว่าปลานี้นี่คือ พี่นีกับคุณป้าสมรักส่งมาให้นะครับปลานี่กินอร่อยนะครับกินอร่อยมาก ตอนที่คุณป้าสมรักกลับมาไทยอ่ะแกก็ส่งมาให้นะครับพวกเราก็ ออกมากินในป่ากันนะครับ <coughs> ออกมากินในป่าออกมาดำรงชีพในป่ากันนะครับส่วนมากพี่นีกับคุณป้าสมรักส่งมาปลานี้
ปลาเนี่ยอร่อย อร่อยปลาช่อน ปลาทอดเนี่ยอร่อยนะ
มาม่าเหลือเยอะเลยนี่
ทอดนะ
อืม อร่อยไหม
อร่อย
ย่างได้เอาออกมาย่างด้วย ผมได้เกียบนี้นี่คือสุดยอดแล้วพี่น้อง <laughs>
เวกก็ปะ
บาสิบิได้
เวกก็เดี๋ยว
โอ้สุดๆเลย
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
เสียดายก็กินหมดแล้ว
นี่ความร้อนยังขึ้นอยู่เลยพี่น้อง
อ้วนมา
แบบว่า
มานี่มากินข้าว
ผม มาอยู่ที่นี่ครับพี่น้องมาอยู่ที่นี่เสร็จแล้วก็
นอนอย่างเดียว
มาทำงานอยู่แบบเนี้ยกลางคืนนี่ไม่ค่อย ได้นอน พอไม่ค่อยได้นอนปุ๊บนี่มันติดพี่น้องมันติดพอกลับไปบ้านนี่เหมือนกัน ตีหนึ่งตีสอง บางคืนตีสาม นอนไม่หลับ เหมือนกันนะครับ
ไป หมอยาก
เหมือนกับอยู่ที่นี่เลยนะครับผมมันติดพอ เรานอน ดึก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 ทุกคืนพอเราจะนอนคืนไหนเราจะนอนแบบว่าตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มนี่คือนอนไม่หลับเลยนะครับนอนไม่หลับ ยิ่งกินกาแฟเข้าไปแล้วนี่คือแล้วใหญ่เลย <laughs> นะครับผม ยิ่งแล้วใหญ่เลย เอาไปบ้านนี่เหลือเยอะเลย เอาเลย
เอามาหน่อย กระดาษ ทิชชู่
หาหน้าแบบ เอาลาว
บางกระโพก บางไม้ไผ่
เริ่มดังขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ไอเสียงประทัดเสียงอะไรสักอย่างเนี่ย ก็คลิปนี้นะครับผมก็มายั่วพี่น้องกันเฉยๆนะครับผม คนที่ <laughs> กลางค่ำกลางคืนนะครับผม ก็ไปลวกมาม่ากินกันนะครับผมก็กินตามผมได้เลยนะครับผมอร่อยมากนะครับ <coughs> มาม่านี้ห่อใหญ่มากเลยนะครับห่อใหญ่มากเลย ผมจำไม่ได้แล้วว่า ใครเป็นคนส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณFC ทุกคนเลยนะครับผมทุกคนเลย นะครับที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับผมและก็ คนที่ไม่ได้ส่งอะไรมาให้ก็อย่าน้อยใจนะครับผมก็ขอบคุณที่ว่าคอยติดตามและก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทั้งFC ที่สนับสนุนมาและก็ขอบคุณทั้ง
เหลือตัวเดียว ตอนนี้สามคู่
FC ที่ว่า
ต่อลูก
คอยติดตามและก็
มันยกไปตัวหนึ่ง
เป็นกำลังใจเม้นเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่ว่าเข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกผมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพวกผมก็จะทำงานจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับผมเท่าที่ชีวิตลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้นะครับ
ออกตัวได้ไหม ออกตัว 200-300หน้าเยอะขึ้นบิน
ถึงแม้ว่าจะต้องแลกโดยชีวิตก็ตามแต่นะครับผมพวกผมไม่เสียได้นะครับถ้าต้องแลกด้วย การที่ว่าเข้ามา
เริ่มโชว์กันตอนนั้นมาสอง
รับใช้ชาติดูแลบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของเราคนไทยทุกคนนะครับผม ผมยินดีนะครับผมยินดีที่จะสละ
กวยลูกน้อง
แม้กระทั่งชีวิตตัวเองนะครับผมเพื่อให้บ้านเมือง
พอลงปุ๊บก็ยกเลย บางมันเร่ง
นะครับเพื่อให้บ้านเมืองมันมีความสงบสุขนะครับผมเพื่อให้ชาวบ้านอยู่อย่างร่มเย็นนะครับ
ตอมให้ BBK ยิงจริงด้วย
นะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับผม ก็ใครอยากจะ
นอร์เวย์
มาลิ้มลองบรรยากาศแบบนี้
พี่จะ โอ้ยิงจริงด้วย
ใครอยากจะลิ้มลองบรรยากาศแบบนี้ก็ ลองได้เลยนะครับผม ไปตั้งแคมป์ปิกนิกไปแรงต่าง
เดี๋ยวพี่จะให้ดูพี่จะให้ดู
นะครับแต่ต้อง พี่น้องต้องดูสถานที่ด้วยนะครับผมต้องดูสถานที่ด้วยสถานที่ตรงนั้น
ขึ้นแรก อะไรนี่ เดี๋ยวไล่ก่อนนาลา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 
นะครับ มีพวก
Ada
ติดยามีอะไรบ้างไหมบางทีมันอาจจะเกิดการโจรกรรมเกิดการปล้น
นาลานาลาอยู่ไหน นาลาเอเค
ชิงทรัพย์แรงต่างก็ได้นะครับผมก็เช็คพื้นที่ให้ดีนะครับผมมีความปลอดภัยไหม
โอ
ในทำนองนี้นะครับผม
้
และก็เช็คพื้นที่ดูว่าพื้นที่เป็นไงบ้างน่าเที่ยวไหมผมก็ชอบเหมือนกันนะครับผมในการตั้งแคมป์ปิกนิกต่างๆนะครับ
ขึ้นด้วยนี่ เดี๋ยว ไอ นี่เข้าแล้ว
เหมือนกับว่าผมได้นอนเปลอยู่ตลอดนะครับนอนเปลอยู่ตลอดพอไปนอนบนที่นอนนี่ก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะครับผม
ไอตะลุดิน เจน เข้านี่
บางทีมันติดเปลนะครับผมพี่น้องแล้วก็อยู่ในป่าในเขาอยู่กับธรรมชาติ
คิดตันยินแล้ว
และกลางคืนต่างๆไม่ต้องติดแอร์เลยพี่น้องไม่ต้องติดแอร์เลยแบบเย็นเย็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ
ฟารา อะไร
แต่ช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้นี่คือกลางวันนะครับกลางวันจะร้อนสักหน่อยนะครับผมแต่กลางคืนนี่บรรยากาศดีมากนะครับเย็นๆนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็มาพบกับพี่จ๋าคลิปนี้นี่
ตอนมา แล้วตัวที่ไม่ได้เล่นเนี่ย
ก็พี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับพี่จ๋าก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับผม จะได้รู้ว่า ในแผ่นดินในประเทศไทยนี่ยังมีพวกเราทหารพรานที่ยังคอยปกป้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนกันอยู่ตลอดนะครับผม
โอ้มันก็ปวดหลาย
นะครับผมก็ยังมีพวกเราที่คอยดูแล
หมาตัวหนึ่ง
ประเทศชาติคอยดูแลพี่น้องประชาชนกันอยู่นะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนหน้านี้บางคนอาจจะไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่ามีทหารพรานอยู่ด้วยบนแผ่นดินไทยมีหน้าที่มีอาชีพอย่างพวกเราอยู่ด้วยนะครับผมบางคนอาจจะไม่มีและก็อาจจะไม่รู้จักทหารพรานเสียด้วยซ้ำนะครับว่าทหารพรานก็มีไว้ทำไมมีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับผมก็เอาง่ายๆก็แล้วกันนะครับผมก็
มันไม่ตื่นนะ
ทหารพรานนี่คือ
โอ้ให้กู
ง่ายๆถ้าเป็นรถนี่ก็เป็นกันชนเลยนะครับผมพี่น้องกันชนเลยจะถึงก่อนเพื่อนเลยนะครับผมจะถึงก่อนเพื่อนนะครับตามด้วยทหารหลักหรือทหารเขียวในทำนองนี้แต่ในการเข้าไปบัตรหน้าที่ในการเข้าไปบัตรงานหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆในพื้นที่นะครับผมเราก็ต้อง
หน่วยฟ้าที่
ควบคู่กันไปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงแรงต่างนะครับผมหรือว่าข้าราชการพลเรือนอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันแรงต่างก็เหมือนกับเข้าบังคับใช้กฎหมายเราก็ต้องเชิญ บุคลากรคนจำพวกนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อไปเป็นสักขีพยานนะครับว่าเราไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะครับผม อย่างเช่นเหมือนกับเหตุการณ์ในพื้นที่3จังหวัดนะครับเราก็ให้โอกาสอยู่ตลอดนะครับให้โอกาสกับคน ผู้คิดเห็นต่างนะครับผมให้โอกาสตลอดแต่คือที่เกิดการสูญเสียก็เพราะว่าเขาไม่ยอมนะครับผมเขาไม่ยอมเขาก็ได้เกิดการต่อสู้ยิงกลับมาหาเจ้าหน้าที่เราก็จำเป็นต้องตอบโต้จำเป็นต้องวิสามัญนะครับผมแต่เคสไหนที่ว่าเขาออกมามอบตัวเรา ก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับคือ อย่างตรงไปตรงมานะครับผมไม่ได้กลั่นแกล้งไกลเลยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือมีเหตุและผลมีหลักฐานหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือไม่ใช่ว่าผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วเอ้ยจับแพะไหมจับแพะไหมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผม คือไม่มีแพะนะครับพี่น้องคือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักฐานหมดมี DNA ชุดนิติวิทยาต่างๆนะครับเมื่อเกิดเหตุอะไรเขาก็เข้าไปเก็บ DNA ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ DNA นี่จะโกหกกันไม่ได้เลยนะครับพี่น้องจะโกหกกันไม่ได้เลยจะมาบอกว่าพวกเราจับแพะมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือมันทุกสิ่งทุกอย่างมันยืนยันกันด้วยหลักฐานนะครับ เมื่อมีหลักฐานแล้วเราก็ต้องส่งฟ้องศาลอีกนะครับผมเพื่อให้ศาลเป็นคนพิจารณาเพื่อให้ศาลตัดสินนะครับเราไม่ได้เป็นคนตัดสินเองนะครับผมว่าใครผิดใครถูกนะครับเพียงแค่ว่าเรารวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อมต่างๆนะครับเอาไปฟ้องศาลว่าบุคคลคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ศาลจะยกฟ้องจะเชื่อไม่เชื่อก็คือแล้วแต่ตามแต่นะครับผมคือในตำนองนี้นะครับ
Pakai nasi mau molek ya.
คือกระบวนการของ
Ada nasi.
คนไทยของประเทศไทยเรานะครับผมก็มีกฎหมายอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ
Nasi.
เราอยู่บนแผ่นดินไทยนะครับเราต้องเคารพกฎหมายกันด้วยนะครับผมกฎหมายอัน มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับผม ใช่ไหมพี่น้องก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ กฎหมายอยู่ภายในราชอาณาจักรไทยนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นบางคนนี่อาจจะว่า ทำไมกฎหมายของประเทศนู้นทำไมไม่เหมือนกับประเทศนี้เอาก็มันอยู่คนละประเทศกันนะครับผมเราจะไปเอากฎหมายประเทศที่ว่าเป็นคอมมิวนิสต์จะมาปกครอง ไอเหมือนประชาธิปไตยเหมือนประเทศเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือมันอยู่ที่การบริหารจัดการบ้านเมืองด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็ ที่สำคัญก็คือนักการเมืองนะครับผมนักการเมืองก็สำคัญนะครับที่ว่าดูแล คอยปรับแค่กฎหมายนะครับผมก็ หวังเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผมหวังว่า คือทางด้านกฎหมายต่างๆคืออยากให้ ในตำนองที่ว่าเข้มแข็งกว่านี้อีกนิดนึงไม่ใช่ว่ากฎหมายมันดีอยู่แล้วนะครับผมกฎหมายมันดีอยู่แล้วแต่คืออยากให้เข้มแข็งกว่านี้อีกนิดนึงในทำนองที่ว่า ไอ้คนทำผิด เหมือนกับว่า โดนข้อหากบฏต่อแผ่นดินในทำนองนี้ทรยศแผ่นดินทรยศชาตินี่คือ กฎหมายจำพวกนี้คืออยากให้หนักๆสักหน่อยนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับจะเป็นญาติพี่น้องผมก็แล้วแต่ถ้าเขาทำผิดก็ดำเนินการตามกฎหมายไปเลยนะครับผมก็จะไม่ถือใครเลยไม่ถือโทษกฎใครเลยเพราะคุณเป็นคนทำผิดกฎหมายเองนะครับผมก็โอเคนะก็พูดมากไปแล้วนะครับผมพูดสาวราวเรื่องไปเรื่อยนะครับผมก็โอเคพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ